มาดูใครจะใครจะขึ้นแท่นครับออกครับ โอ้ย เว้ยโอ้ย
ทีมได้แต้ม
พลเสิร์ฟไป
กองทัพเรือ กองทัพเรือได้แต้ม
เอาครับสี่เท่า
กองทัพเรือได้แต้มหมายเลขห้ากองทัพเรือครับเชิญครับ สี่ห้า เชียร์ได้แต้ม ห้า เท่า
เอาครับห้าเท่า
เชียร์ได้แต้ม
เอาครับหกเท่า
กองทัพเรือได้แต้ม
หกต่อเจ็ด
กองทัพเรือได้แต้ม สลับครับเปลี่ยนได้
เอาครับแปดต่อหก
เชียร์ได้แต้ม
เอาครับแปดเท่าณัฐพลเสิร์ฟไป โอ้คู่นี้ครับมันมากครับตอนนี้ครับ โอ้ย ตอนนี้วุ่นวายแล้วครับ
แปด
เอาครับมาดูกันต่อเก้าต่อแปด เสิร์ฟโอ้โหไม่ข้ามครับ
กองทัพเรือได้แต้ม เข้า
เก้าเท่าครับ ณัฐพล ออก
เชียร์ได้แต้ม
เอาครับสิบต่อเก้า เตะได้ครับ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย
ทีมได้แต้ม หมอครับ
โอ้โหช็อตนี้ครับเก็บไปเลยครับนู่นครับ โอ้โหทุ่มเทเกินนักกีฬาแต่ละคน
สิบเอ็ด
เอาครับเก้าต่อสิบเอ็ดแพ้ตกรอบชนะเข้ารอบ สุภกิจเปิด
ดีเป็นเกี่ยวประตู
โอ้โหมันจริงๆ เอาสิบสองต่อเก้า โอ้ยไม่ข้ามครับ
กองทัพเรือได้แต้ม
สิบต่อสิบสอง โอ้ย
กองทัพเรือได้แต้ม
สิบสองต่อสิบเอ็ด เปิดได้ โอ้ย เรียบร้อยครับ
ทัพเรือได้แต้ม
ตรงอย่างนี้ไม่เหลือดิ เป็นแต้มฝั่งตรงข้าม สิบเอ็ดต่อสิบสาม โอ้โหยังมาให้อยู่ครับ
กองทัพเรือได้แต้ม
สิบสามสิบสองครับ ดู จอบไม่ข้ามครับโอ
กองทัพเรือได้แต้ม้
ยจะกินพี่อ้วนไม่ได้ครับลูกนี้ แหมเป่าปากรอแล้ว
เข้า
สิบสามเท่าครับ มาดูใครจะใครจะขึ้นแท่นครับออกครับ
ดี
ดีครับโอ้
กองทัพเรือได้แต้ม
ย กรรมการบอกว่าดี โอ้ยขึ้นแท่นก่อนแล้วครับตอนนี้ครับ สำหรับทีมกองทัพเรือ เอาครับอีกแต้มเดียวเกม
สิบสามสิบสี่
ชนะเข้ารอบแพ้ตกรอบครับสิบสามสิบสี่ สุภกิจโอเคโอ้ยเข้ารอบครับ
สิบสามเกมครับนักกีฬาเสื้อหลังครับเปลี่ยนแดน้
โอ ย
เชิญผู้จัดการผู้ฝึกสอน
นัดจอบอ้วนครับเข้ารอบรองเข้ารอบแปดทีมท้ายต่อไปครับ
ผู้เล่นสำรองทั้งสองทีมครับ เปลี่ยนแดนครับแต่งกายให้เรียบร้อย